ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะมอตโตเก้าห้าไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้น และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ไพ่สองสำรับเช่นเคยนะครับ ในการทวีคูณพลังงานเพิ่มความแม่นยำเป็นการ double check ซึ่งกันและกันนะครับ ส่งเสริมเสริมกำลังซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ไม่ต้องเลือกกองไพ่เราจะใช้ทั้งสองสำรับในการดูร่วมกันกับ random นี้นะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันวันนี้ผมเสี่ยงทายมาได้ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีแบบปุบปับทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้อันน่ะ ทำใจสบายๆเตรียมรับข่าวดีกันนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าดวงดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมา ทำใจสบายๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนะครับ มีความเชื่อใดๆอยู่ทำตามความเชื่อได้เลย คิดถึงพระคุณบิดามารดาก็ได้เช่นกัน หรือแม้แต่จะทำใจให้สงบนิ่งๆว่างๆเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับ มาดูกันนะครับข่าวดีแบบปุบปับกระทันหันทันใจที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้คืออะไรขอให้ไพ่ใบที่หนึ่งออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ ห้าไม้เท้า Five of Wands ช่วงนี้คุณมีปัญหากับคนรอบข้างหรือไม่การถูกติฉินนินทาหรืออย่างน้อยๆคือต้องแบกภาระคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในครอบครัววงศาคณาญาติที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่ปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อปัญหาที่คุณไม่ได้สร้างเป็นปัญหาที่คนอื่นนำพามาให้แบบนี้บางทีเป็นปัญหาแบบน้ำท่วมปากจะแบ่งรับแบ่งสู้จะไม่รับไว้ก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ลองทบทวนดูดีๆว่าคุณใจดีเกินไปหรือเปล่านะครับบางอย่างนะ บางอย่างเราสามารถปฏิเสธได้ถ้าเกินกำลังเรานะครับลองดูนะ คุณไม่ต้องกลัวห้าไม้เท้า ผมมองว่ายังมีทางออกที่ดีอยู่ในอนาคตนะครับขอให้ไพ่ใบต่อไปขยายความอย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ โอ้สามเหรียญโอเค Three of Pentacles ยังดีอยู่มากไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับใครก็แล้วแต่แต่ยังมีคนที่เข้าใจคุณยังมีการโอภาปราศัยที่ดีหมายความว่าในหมู่มวลคนจำนวนมากที่แวดล้อมคุณอยู่ไม่ว่าจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครจะมีคนที่เข้าใจคุณและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณหลากหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนฐานะคนรักหรือญาติสนิทก็แล้วแต่มีคนถูกใจย่อมมีคนไม่ถูกใจอะไรแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมแต่มีคนเข้าใจคุณขอให้สบายใจได้นะครับ แล้วก็ ขอให้ไพ่ขยายอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ The Fool ยินดีด้วยนะ คุณรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ ลึกๆ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่อยู่ลึกๆ คุณเป็นคนที่มีจิตอิสระนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจเบิกบานอยู่ภายใน ไม่ค่อยจะถือโทษโกรธเคืองใครง่ายๆ ต่อให้มีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ จิตใจคุณยังเป็นอิสระอยู่ได้ท่ามกลางพายุหรือท่ามกลางความเหน็บหนาวใดๆก็แล้วแต่ เหมือนคุณจะเศร้า เหมือนคุณจะเสียใจ บางทีเหมือนคุณจะเครียด แต่ลึกๆแล้วคุณเยียวยาตัวเองได้ นับถือเลยนะครับ จิตใจคุณเบิกบานดีมากลึกๆแล้วนะ ทบทวนดีๆ บางทีคุณเครียดกับเรื่องแวดล้อม แต่ลึกๆแล้วคุณยังมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไปกันต่อนะครับ จิตอิสระสำคัญมาก ถ้าเราไม่ไปยึดติดกับสิ่งแวดล้อม หรือปัจจัยใดๆที่ควบคุมไม่ได้ เราก็จะไม่เครียดเกินกว่าเหตุนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาปัญหาคนอื่นมาแบกอะไรแบบเนี้ยนะ ทำเท่าที่ทำได้ ทำตามกำลังแล้วคุณจะโชคดี โอ้ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ คุณจะโชคดี ถ้าทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่ตามกำลังนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ตามไพ่ที่ออกมาข้างต้นนะ สิ่งต่างๆจะคลี่คลายเร็วๆนี้ อ่ะ ชัดๆเลยนะ เจ็ดดาบ Seven of Swords นะ หลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลาย อะไรที่เป็นความลับหรือมีการถูกปิดบังจะกระจ่างออกมา คุณจะได้รับรู้ความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับ ขอให้สบายใจได้เลยนะ แล้วก็ อืม โอ้ เก้าไม้เท้า Nine of Wands อย่างไรก็แล้วแต่คุณยังคงต้องอาใช้ความอดทนต่อไปอีกสักหน่อยกับภาระต่างๆที่อาจจะประเดประดังเข้ามานะครับ ช่วงเวลาของคนที่กำลังจะดวงดีนี้บางทีจำเป็นต้องมีเรียกว่าบททดสอบนะครับ ว่าคุณใจแกร่งมากพอหรือไม่ คุณมีความอดทนมากพอหรือไม่ และบททดสอบนี้ยังเป็นการทดสอบจิตใจอีกด้วยว่า เวลาคุณเจอปัญหา เวลาคุณมีความยากลำบากเข้ามา คุณจะแก้ไขด้วยวิธีใด ใช้วิธีที่ถูกต้อง หรือหันไปหาวิธีที่ผิด อ่า เป็นการทดสอบจิตใจด้วยนะครับ ขอให้ยึดมั่นในความถูกต้องแล้วคุณจะมีความโชคดีอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเจอสิ่งใดอยู่ตอนนี้คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ขอให้ยึดมั่นความถูกต้องยึดถือในคุณงามความดีนะครับ อย่าไปใช้วิธีผิดๆนะครับ เป็นอันใช้ได้นะ แล้วก็ อืม อ่า The Tower ความปุบปับฉับพลันกระทันหันกำลังมา คุณไม่ต้องกลัวใบนี้ ใบนี้ใบเดียวดูน่ากลัวดูน่าหวั่นใจ แต่ผมมองว่าใบถัดๆไปมีแนวโน้มควรจะดีขึ้นตามเซนส์ของผมและตามประสบการณ์การเปิดไพ่นะครับ The Tower ออกมาบอกว่าเหตุการณ์กระทันหันปุบปับฉับพลันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้ที่ว่าข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ เดี๋ยวมาดูใบขยายกัน ผมเชื่อว่าพลังงานดีๆกำลังจะตามออกมานะครับใบที่แล้วมาคือเป็นการเล่าเรื่องปูพื้นเรื่องเหตุการณ์ชีวิตของคุณที่ผ่านมาความเป็นมาเป็นไป แต่ใบถัดไปผมเชื่อมั่นว่าจะดีขึ้น เราเปิดกันสดๆมาดูกันนะครับนะ พลังงานต่อไปจะเป็นอย่างไร นี่ไงเจ็ดถ้วยดีไหมล่ะ สุดยอด Seven of Cups นะครับ คุณจะมีทางเลือกในชีวิตที่มากขึ้นเออการมีตัวเลือกมีทางเลือกเรียกว่าเป็นคนที่เลือกได้ในชีวิต เลือกได้ว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร เลือกได้ว่าชอบสิ่งไหนไม่ชอบสิ่งไหน จะนำสิ่งดีๆใดเข้าสู่ชีวิต หรือจะนำสิ่งใดออกไป จะมีตัวเลือกเข้ามาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณนึกอยู่หรือคิดไม่ตกตอนนี้ คุณไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคุณเคยกังวลว่าคุณไม่มีทางไป ไม่มีที่ไป ไม่มีทางเลือก จากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา แล้วดีๆทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ดี เรียกว่าส่วนใหญ่ดี อาจจะมีของไม่ดีปนเข้ามาบ้าง แต่คุณจะสามารถใช้วิจารณญาณในการพิจารณาได้อย่างถูกต้องนะครับ ทางเลือกดีๆเข้ามาแล้วนะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ พลังงานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามแรงศรัทธาเราเชื่อมั่นว่าเราโชคดี เราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โห ไม่ทันขาดคำหกดาบออกมา Six of Swords ไพ่ดาบใบนี้คุณไม่ต้องกลัว ไพ่นี้เป็นใบที่ดี หกดาบนี้เป็นความหมายของระยะห่างทางไกล การต่างประเทศ การข้ามน้ำข้ามทะเล การโยกย้ายถิ่นฐาน มิตรจากทางไกล โชคดีทางไกล ข่าวดีทางไกล หรือคนทางไกล คนแดนไกลจะติดต่อมา คนแดนไกลนี่ย้ำว่าต้องเป็นคนรู้จักกันนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ทักมาแบบนั้นไม่เอานะ ถ้าใครที่ไหนทักมาก็ไม่รู้ระวังโดนหลอกนะครับ อย่าไปเชื่อคนแปลกหน้า อย่าไปเชื่อคนที่ไม่รู้จักนะครับ คนทางไกลในที่นี้คือคนที่รู้จักข่าวดีจากทางไกลจากคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแบบนี้ บางท่านจากบ้านจากเมืองมาทำงานทางไกลไปทำงานต่างแดนหรือต่างจังหวัดแบบนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางบ้านหรือในทางกลับกัน ถ้าคุณกลับไปทำงานคืนถิ่นฐานเดิมกลับสู่บ้านเกิดแบบนี้ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากเจ้านายเก่าที่ทำงานเก่าหรือเพื่อนเก่าๆในแวดวงของคุณนะอะไรที่เป็นทางไกลการต่างประเทศแม้แต่การต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดดีทั้งนั้น การเดินทางให้คุณประโยชน์ก็ได้เช่นกัน บางทีอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางได้ด้วยนะครับ ใบนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ในแง่ของการที่ชีวิตมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่อยู่นิ่งกับที่นะ โอเคไปกันต่อนะครับ สิ่งดีๆกำลังมาผมเชื่ออย่างนั้น ขอให้ไพ่ใบถัดไปขยายความออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะครับ โอ้โห ดีจริงๆไม่ทันขาดคำ ยินดีล่วงหน้าสี่ไม้เท้าออกมา Four of Wands ใบนี้ไม่ธรรมดา ท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมรู้ดีว่าใบนี้เป็นไพ่ของความมั่นคงนะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้านะ ไม้เท้าที่มั่นคงสี่เสาปักอยู่เป็นงานเฉลิมฉลอง ใบนี้นอกจากความมั่นคงทางชีวิตและทรัพย์สินแล้วยังตีความอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไพ่แต่งงานไพ่เฉลิมฉลองได้ด้วยนะถ้าคุณคาดหวังการงานการเงินอยู่การงานการเงินคุณจะดีขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน จนน่าตกใจว่าเฮ้ยฟื้นตัวได้ยังไงอะไรแบบนี้ คุณอย่าได้ประมาทอย่าได้มองข้ามสิ่งสำคัญ บางทีคุณมีบุญเก่าอยู่มีแต้มบุญอยู่ คุณทำความดีมาโดยตลอดถึงจังหวะที่คุณจะลืมตาอ้าปากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามความเชื่อแบบนี้ ถึงเวลาสุขสบายถึงเวลาลืมตาอ้าปากได้ ท่านที่เคยลำบากจะสบายขึ้นคนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นนี่คือความหมายของการใช้ชีวิตการงานการเงิน ส่วนท่านที่คาดหวังด้านความสัมพันธ์อยู่สี่ไม้เท้านี่เป็นไพ่แต่งงานอย่าลืมนะครับ คุณมีโอกาสเจอคนที่ดี มีโอกาสได้ครองคู่ มีคนดีๆมาจีบ มีคนดีๆชวนไปเข้าสังคมที่ดีขึ้นแบบนี้ ใครมีแฟนแล้วมีคนคบหาดูใจกันอยู่ มีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน อ้าวรับไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ผมบอกแล้วว่าพลังงานจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ ใบแรกๆที่อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นพลังงานเหนื่อยๆ นั้นหมายถึงชีวิตที่ผ่านมาของคุณ แต่ณปัจจุบันจากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะทยอยดีขึ้น เอ้ามาดูกันนะครับ ไปกันต่อเลยนะ นี่ไงทุกอย่างทยอยดีขึ้นเด็กถือดาบ Page of Swords คุณจะมีความแข็งแกร่งทั้งกายและใจในการต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายเจออะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ย่อท้อใบนี้ยังบ่งบอกถึงการเป็นคนแกร่งนะครับหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นจากติดลบก็ไม่กลัวสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองก็ได้เช่นกันคนที่มีปัญหาอยู่ลำบากอยู่จะสบายขึ้นคนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นดังกล่าวขอให้คุณเชื่อในสี่ไม้เท้าเมื่อกี้นะแล้วมีเด็กถือดาบออกมาโอ้ยสบาย ถ้าเหนื่อยอยู่ก็ฟื้นนะครับแต่ถ้าไม่ได้เหนื่อยอะไรชีวิตสุขสบายดีจะสบายยิ่งขึ้นเผลอๆได้บริวารดีด้วยเด็กถือดาบเนี่ยนะถ้าคุณที่ทำธุรกิจทำงานใดๆก็แล้วแต่เป็นเจ้าของกิจการมีโอกาสได้บริวารดีหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้ลูกน้องที่ดีก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับอีกความหมายหนึ่งคือคุณจะเป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะ โอ้ห้าเหรียญ Five of Pentacle คุณไม่ต้องกลัวใบนี้นะครับใบนี้ออกมาผมมองว่าเป็นการเตือนเล็กน้อยว่าอย่าได้เก็บอดีตมาคิดอย่าได้กังวลใจบางทีคนเรานะขออนุญาตยกตัวอย่างที่เห็นภาพนะฐานะไม่ได้ลำบากแต่กังวลว่าอนาคตฉันจะลำบากไหมเออแบบนี้เงินมีมีกินมีใช้ตามอัตภาพมีความสุขความสบายพอสมควรแต่ไปกังวลล่วงหน้าว่าชีวิตในอนาคตฉันจะลำบากไหมไม่ต้องกังวลนะครับยังมาไม่ถึง ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะมาชีวิตเราต้องดีขึ้นในทุกๆวันนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ว่าคุณจะเคยลำบากมาจริงๆหรือเป็นความลำบากที่คิดไปเองคุณไม่ต้องคิดเลยนะขอให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะดียิ่งขึ้นเราจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเราจะเป็นไปตามที่เราคิดเสมอนะ <laughs> เราจะเป็นไปตามที่เราคิดคิดดีได้ดีราชาถ้วย King of Cups ระดับ King of Cups ออกมาอุดมสมบูรณ์พูนสุขแน่นอนไม่ว่าจะตัวคุณเองที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าถึงระดับราชาถ้วยหรือมีคนดีคนมีจิตใจกุศลจิตเมตตาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคำว่าอุปถัมภ์นี่ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณนะครับอุปถัมภ์หมายถึงว่าถ้าคุณติดขัดตรงไหนก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือตามกำลังนะมีคน support แบบนี้คุณทำมาหากินด้วยตัวเองเลี้ยงตัวเองให้เต็มที่สุดฝีมือก่อนถ้าขาดตกบกพร่องขาดเหลืออย่างไรจะมีคนเข้ามาช่วยนี่คือความหมายของอุปถัมภ์นะครับเป็นเรียกว่ามีคน support อะถ้าคุณค้าขายคุณทำงานใดๆออกสื่อคุณมีโอกาสได้สปอนเซอร์ที่ดีด้วยหรือคนที่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่คุณมีโอกาสเจอคนรักที่ดีนะราชาถ้วยนี่เป็นตัวแทนคนรักที่ดีก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงานรวมหมายถึงคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลใจดีใจดีประมาณนี้เข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะในฐานะอะไรเตรียมตัวรอดูได้เลย สุดยอด บอกแล้วว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ คนเราดวงชะตาชีวิตย่อมมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้นโดยลำดับ และหลายๆท่านมีโอกาสดวงดีแบบปุบปับได้ด้วยตามหัวข้อ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าดวงดีปุบปับตามหัวข้อ ข่าวดีแบบปุบปับทันใจที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ The Star ออกมาทันทีไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ The Star ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าสิ่งใดที่เคยเป็นปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างถูกวิธี มีความเจริญก้าวหน้าหลายท่านมีโอกาสมีชื่อเสียงนะไม่ธรรมดา The Star ตรงตัวเลย การมีชื่อเสียงเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับ เราแทบทุกคนมีสื่อในมือมีช่องทางอยู่ในมือนะ โปรโมตตัวเอง โปรโมทสินค้า โปรโมทบริการ โปรโมทงานของท่านออกสื่อ มีโอกาสโด่งดังชั่วข้ามคืน ถ้าสิ่งที่คุณโปรโมทออกไปโดนใจคุณผู้ชมอะไรแบบนี้นะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าคุณมีความสามารถหรือมีบุคลิกภาพที่ดี รูปร่างหน้าตาดี หรือมีคุณงามความดีใดๆ เผยแพร่ออกสื่อเลย มีโอกาสแจ้งเกิดได้เลยนะครับ ช้าเร็วตามวาสนาแต่ The Star มาเกิดแน่นอน ดวงดีแน่นอน อย่าลืมย้ำว่าเมื่อกี้มีสี่ไม้เท้า อย่าลืมสี่ไม้เท้าเมื่อกี้ ความเจริญก้าวหน้าด้านการงานบวก The Star ชื่อเสียงเงินทองมาแน่นอน มากน้อยแล้วแต่วาสนาเตรียมตัวรับนะครับนะ รับไว้เลยนะ แล้วก็เออ โอ้โห The Lovers The Star เพิ่งออกไปเมื่อกี้ตามด้วย The Lovers The Star ออกมาสี่ไม้เท้าออกมาไพ่ดีๆ ออกมาราชาถ้วยอะไรต่อมีอะไรตามมาด้วย The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกๆสิ่งเลยอะเป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ The Lovers นี่เป็นที่รักของทุกอย่างแน่นอนมวลมนุษย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่รวมถึงวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อนะเรียกว่าไปไหนสะดวกปลอดภัยแน่นอนได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มนุษย์ก็รักอ่ะมนุษย์ก็รักวิญญาณก็รักอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักอะไรแบบนี้นะครับหรืออีกความหมายหนึ่งถ้าคุณจะกำลังมองมองเรื่องความสัมพันธ์อยู่คุณมีโอกาสเป็นที่รักของคนจำนวนมากกว่าหนึ่งคน คนที่มองเรื่องความรักอยู่คุณมีโอกาสมีคนเข้ามาสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคน The Lovers ยังไม่ใช่ไพ่การลงเอยในความรักแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการมีคนเข้ามารักมาชอบและย้ำว่ามากกว่าหนึ่งคนมีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆลองไปสังเกตให้ดีไม่ว่าจะเป็นการแอบชอบหรือการมาจีบตรงๆหรือมาหยอดมาเตาะอะไรก็แล้วแต่นับจากนี้เป็นต้นไปถ้าคุณเคยมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เคยโดดเดี่ยวเดียวดายเคยเหงาอยู่คุณจะไม่เหงาอีกต่อไปนะครับดวงดีมากไม่ธรรมดานะ หรือถ้าจะใช้ในแง่ของการทำมาหากินอย่างสุจริตนี่คือคุณจะเป็นที่นิยมในแวดวงการงานของคุณก็ได้เช่นกันนะครับไปกันต่อนะ โอเคขออีกหนึ่งใบสำหรับสำรับนี้นะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ โอ้โห สุดยอดตรงใจผมเลย หก เหรียญ Six of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่ของการให้และการรับที่ดีนะครับ คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้ทำบุญสุนทาน ได้เป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับ การเป็นผู้ให้คือคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า มีกินมีใช้เหลือเฟือ ได้เป็นผู้ให้ เป็นผู้บริจาค เป็นผู้สนับสนุนคนอื่นนะครับ เป็นผู้ให้ที่ดี ส่วนการเป็นผู้รับคือถ้าคุณหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดๆอยู่ จะมีคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ มีเงินมั่งคั่งมากกว่าคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าคุณเจ้านาย หรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องใครก็แล้วแต่ที่เขาสถานะเหนือกว่าคุณสักหน่อยนะครับ หรืออาจจะไม่ต้องเหนือกว่ามากก็ได้ เอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่มีจิตเมตตาเขาจะเป็นผู้ให้คุณนำสิ่งดีๆมาให้คุณ คุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในคนเดียวกัน เรียกว่าชีวิตมีความสุขสุดๆไปเลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูสำรับที่สองกันซิว่าไพ่สำรับที่สองมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม มีอะไรอยากจะขยายความหรือไม่นะครับ เราจะมาทำการ double check กันนะครับ เช็คพลังงานเผื่อจะมีดวงดีสองเท่าเป็นไปได้ตามที่เคยเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับ ที่ไพ่สองสำรับออกมาตรงกันแบบนี้โชคดีสองเท่าเป็นไปได้ดูซิว่าวันนี้จะมีกาการโชคดีสองเท่าเกิดขึ้นอีกหรือไม่อย่างไร ขอให้ไพ่สำรับที่สองบอกอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหสี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงเวลาดีๆของการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวหรือแม้แต่มีประสบการณ์ใหม่ๆทางการเงิน ถ้าคุณที่คิดฝันอยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองอยากเก็บเงินสักก้อนคุณสามารถเริ่มทำได้เลย สิ่งที่ต้องแนะนำตรงๆคืออาจคุณอาจจะต้องหักห้ามใจสักหน่อยในการใช้จ่ายจับจ่ายนะบางท่าน F ของเก่งเออช้อปปิ้งเก่งแบบนี้ลดลดลงนิดนึงอะไรแบบนี้ ลดการตามใจตัวเอง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเขียมประหยัดจนตัวลีบไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับใช้จ่ายได้ตามปกติเพียงแต่ว่าตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกบ้างอะไรแบบนี้คุณจะมีเงินเก็บคุณจะเริ่มสร้างฐานะได้ ส่วนคนที่มีฐานะดีปานกลางหรือดีมากอยู่แล้ว คุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นนะครับมีความสุขกับการใช้เงินได้เลยประมาณนี้ ไปกันต่อนะครับโอเค สวยงาม ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับเออโอ้โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands คุณจะมีความก้าวหน้าในด้านการงานด้วยตัวคุณเองความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองได้บุตรบริวารดีคนแวดล้อมดีได้รับแรงสนับสนุนที่ดีหรือความหมายที่สามใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณจะนำความโชคดีมาให้คุณ คนที่ค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มหุ้นส่วนดีอะไรแบบนี้คนทำงานประจำเจ้านายจะรักเจ้านายจะเอ็นดูส่วนคนที่มีหลายอาชีพนั่นแปลว่าแต่ละงานของคุณแต่ละอาชีพของคุณจะสนับสนุนซึ่งกันและกันมีรายได้เข้ามาหลายทางสอดคล้องกับสี่เหรียญเมื่อกี้คุณจะเริ่มเก็บเงินได้ตั้งตัวได้รับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็อืมดีงามจริงๆบอกแล้วว่าจะมีข่าวดีปุบปับทันใจแน่นอนเร็วๆนี้ด้วยเร็วๆนี้มันแค่ไหนอย่าไปใจจดใจจ่อกับเวลาอย่าไปล็อกเวลาเดี๋ยวมาเองนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข่าวดีเข้ามาได้ทุกเมื่อเชื่อเลยนะครับเชื่อหน้าไพ่ได้เลยนะครับ โอ้โห อัศวินถ้วย Knight of Cups โอกาสเจอคนดีสูงมาก เมื่อกี้ตอนสำรับแรกมีราชาถ้วย มีอัศวินถ้วยออกมาอีกใบหนึ่งการันตีซ้ำย้ำว่าคุณจะเจอคนดีๆเป็นส่วนใหญ่ คุณจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของคนแวดล้อมเป็นที่เมตตาของผู้คน หยิบจับอะไรเจริญก้าวหน้าแน่นอน และมักเจอกัลยาณมิตรเข้ามาส่งเสริมอ่า สบายใจได้นะครับ สบายใจได้เลย พลังงานวันนี้ส่วนใหญ่ดี ดีขึ้นโดยลำดับด้วย ดีมากด้วย อ้าว โอ้โห สามเหรียญ Three of Pentacles ตอนแรกก็มี สาม เหรียญใช่ไหมอ่า มี มีสำรับหนึ่งก็มี สาม เหรียญนะครับ การ double check วันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ไพ่สองใบสองสำรับออกมาตรงกัน การมี สาม เหรียญตรงกันทั้ง สองสำรับ มี สาม เหรียญออกมา สอง ใบ บ่งบอกชัดเจนว่าถ้าคุณอยากเริ่มทำอะไรดีๆ ให้ตัวเอง หรือส่วนรวมก็แล้วแต่คุณสามารถเริ่มทำได้เลย การติดต่อเจรจากับผู้คนการพบปะสังสรรค์หรือแม้แต่การทำงานเป็นหมู่คณะ การพูดคุยการประชุมใดๆ จะเกิดผลสำเร็จเป็นอย่างดี ลงมือทำได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับทำใจสบายๆนะครับทำใจโล่งๆ หรือจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้เช่นกันขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห อาสองไม้เท้า Two of Wands ความก้าวหน้ามาแล้ว แล้วใบนี้โดดเด่นด้วยถ้าคุณติดต่อต่างประเทศงานทางไกลงานออนไลน์ใดๆก็แล้วแต่การทำงานเป็นหมู่คณะการติดต่อทางไกล หรือแม้แต่คิดศึกษาต่อในบางท่านสามารถทำได้ก้าวหน้าฟันธงให้เลย หน้าไพ่สวยขนาดนี้ไปกันต่อนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเออขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห พูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำว่าการติดต่อสื่อสารจะเป็นประโยชน์หกถ้วย Six of Cups ออกมา ยิ่งโดดเด่นด้านการสื่อสารกับคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว มิตรสหายคนในแวดวงสังคมเดียวกันเพื่อนเก่าคนใน connection อะไรแบบนี้ คุณรู้จักใครก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่ที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว จะให้คุณประโยชน์ซึ่งกันและกัน เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน คุณให้ประโยชน์เขาเขาให้ประโยชน์คุณชักชวนกันไปทำงานชักชวนกันไปร่ำไปรวยแบบนี้โดยสุจริตนะคนกันเองจะนำพาโชคดีมาให้คุณ อันนี้ในเรื่องการงานการเงินนะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตีความได้ด้วยว่าบางท่านมิตรเก่าๆอาจจะหวนกลับคืนมาอ่ามีการพบปะสังสรรค์กัน บางท่านอาจได้เพื่อนเป็นแฟนอ่าแล้วแต่ชอบเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับกะเกณฑ์ว่าจะต้องเกิดขึ้นเสมอไปนะครับ ดวงชะตาเป็นการทำนายพยากรณ์ไว้เป็นแนวทาง อย่าไปปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปปักใจขนาดนั้น ดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอ คุณมีโอกาสมีโชคดีจากเพื่อนเก่าคนเก่าๆ คนที่รู้จักกันอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ไปกันต่อเลย เออ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดีใจด้วยนะครับ ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็ดีใจด้วย เพราะเรามารับโชคดีไปด้วยกันนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ ถือว่าเราบุญสัมพันธ์กันมี สิ่งดีๆร่วมกันมา โอ้โหเก้าไม้เท้า Nine of Wands ใบนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งคุณไม่ต้องกลัว ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกมาตอกย้ำย้ำเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงการขยันขันแข็งทำงานซื่อสัตย์สุจริตอดทน ไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่าย แต่ก็ไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วจะให้ผลดีกับคุณ ขอให้ขยันเข้าไว้แล้วดีเองนะครับ ดวงดีแล้วเราจะมานั่งรอดวงอย่างเดียวไม่ได้ต้องขยันขันแข็งเองด้วยนะ ประมาณนี้ไปกันต่อ เอ้ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมหรือไม่วันนี้อ่าข่าวดีแบบปุบปับทันใจที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ การงานการเงินเด่นมากวันนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยเด่น โอ้ พอพูดว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยเด่น ราชินีดาบออกมาเลย Queen of Swords คุณไม่ต้องกังวลว่าราชินีดาบจะออกมาเข้มแข็งดุดันอะไรหรือเปล่า ใบนี้บ่งบอกว่าคุณมีความแกร่งมากพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายได้ ถ้าเป็นตัวคุณนะใบนี้ความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองหมายความว่าคุณจะเจอผู้มีอำนาจที่สามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้ แต่ผมมองว่าจะเป็นคุณประโยชน์มากกว่า ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดสิ่งใดๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะ ตามความตามทำนองคลองธรรมตามกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณประโยชน์กับคุณนะครับ แต่ขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะ ถ้าคุณไปทำอะไรผิดเข้าคุณก็มีโอกาสโดนลงโทษได้เช่นกัน ใบนี้มีดีมีร้ายนะครับในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ถ้าหมายถึงตัวคุณใบนี้เป็นพลังที่กล้าแกร่งมากใช้ได้เลย โอเค มาดูกันต่อนะ อีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบ เดี๋ยวก็สรุปได้ละ แต่ผมสรุปให้เลยว่าการงานการเงินคุณดีมาก ข่าวดีคุณจะมาในด้านการสมหวังเรื่องการใช้ชีวิตชีวิตที่ถูกยกระดับขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหหนึ่งดาบ พูดไม่ทันขาดคำว่าชีวิตจะถูกยกระดับขึ้นหนึ่งดาบออกมาเลย ความตั้งใจความมุ่งมั่นจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะครับ คิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จใบนี้เชื่อมั่นเลยนะ ดวงดีแล้วรับไว้เลย มา ขออีกสักใบสรุปสิ เนื้อหาเข้มข้นมากพอละ ขอหนึ่งใบสรุป แล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งท้ายกัน โอ้โห สวยงามรับไว้เลยเก้าเหรียญ Nine of Pentacles ไพ่ใบนี้คือไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งนะครับนะ ถ้าสิบเหรียญนี่มหาเศรษฐีเก้าเหรียญนี่ก็เศรษฐีย่อมๆเลย หมายความว่าความหมายที่หนึ่งถ้าคุณเคยฐานะไม่ดีเคยลำบาก คุณจะโชคดีสามารถลืมตาอ้าปากได้ เจองานที่ถนัดเจองานที่ทำรายได้ได้ดี หรือฐานะมั่นคงขึ้นโดยลำดับ เราไม่อาจจะร่ำรวยมหาศาลล้นฟ้าได้ทุกคน แต่เราสามารถฐานะดีขึ้นได้ ใบนี้ออกมาเป็นนิมิตหมายอันดี ถ้าเคยลำบากขัดสนจะมีทางออกลืมตาอ้าปากได้ ถ้าสุขสบายดีอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นทรัพย์สินบริบูรณ์เก้าเหรียญไม่ธรรมดานะครับเก้าเหรียญนี่ก็น้องๆสิบเหรียญเอาเป็นว่าคุณอยากได้อะไรคุณจะมีกินมีใช้ตามอัตภาพ หรือได้เกินคาดด้วยซ้ำสรุปจากหน้าไพ่ทั้งหมดวันนี้บอกได้เลยว่าข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันทันใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือโชคดีเรื่องการงานการเงินโดดเด่นมากนะครับงานดีเงินดีเดี๋ยวความสัมพันธ์ที่ดีตามมาเอง แม้ความสัมพันธ์วันนี้จะไม่โดดเด่น แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยนะ ย้ำเลยพอการงานการเงินชีวิตดี เดี๋ยวความสัมพันธ์ดีๆตามมาเองโอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ